มีผู้ใหญ่ใจดีทักมาถามนะครับว่าสนใจรีวิวหูฟังตัวหนึ่งไหม ซึ่งเขาก็ไม่ได้เจาะจงรุ่นนะครับ ให้ผมเลือกเองได้เลย ซึ่งหลังจากที่ผมได้พิจารณาจากดีไซน์ สเปค และราคาแล้ว เขาก็ส่งหูฟังรุ่นที่ผมเลือกกลับมาให้รีวิวนะครับ คลิปนี้ก็มาลองดูกันว่า Sound Pro Air จากค่าย iSuper หูฟังรุ่นนี้จะน่าสนใจขนาดไหน ก่อนจะแกะกล่องและรีวิว ก็มาดูสเปคเบื้องต้นของมันกันก่อนนะครับ หูฟังรุ่นนี้เป็นแบบ earbud นะครับ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ตัวหูฟังสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ ห้า ชั่วโมง ถ้ารวมแบตเตอรี่ในเคสชาร์จด้วย ก็จะใช้งานได้ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ การเชื่อมต่อรองรับโปรโตคอลทั้ง แอล แดค เอช บี ซี และ เอ ซี ซี ปรับแต่งการใช้งานได้ผ่านแอป iSuper Play ไดเวอร์เสียงขนาด สิบสาม มิลลิเมตร ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับหูฟังไร้สาย มีระบบตัดเสียงรบกวน Adaptive ANC ตัดเสียงรบกวนภายนอกได้สูงสุด ยี่สิบแปด เดซิเบล รองรับ Hi-Res Audio ไมค์ใส่มาถึง หก ตัว มี Gaming Mode ให้ใช้งานด้วยนะครับ ข้างกล่องมีระบุเคลมไว้ว่าค่า Latency อยู่ที่ หกสิบแปด millisecond เท่านั้น สเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ถัดไปมาลองแกะกล่องกันเลยดีกว่า ก็ดูจากกล่องก็น่าจะเห็นได้ชัดนะครับว่าผมยังไม่ได้แกะซีลเลยนะ อันนี้ก็เป็นการแกะกล่องครั้งแรก ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าภายในกล่องเขาจะมีอะไรให้มาบ้าง โอเค เปิดมาก็เจอกับ Quick Start Guide นะ ก็แนะนำวิธีเชื่อมต่ออุปกรณ์ ทำไงเอ่ย หยิบหูฟังออกมาจากเคส ลอกฟิล์ม เปิดฝาเคส เปิดบลูทูธ ก็เหมือนหูฟังไร้สายทั่วไปนะครับ แล้วก็มีแนะนำว่าให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน iSuper Play มาใช้งานร่วมกัน อันนี้ ก็จะเป็นคู่มือแนะนำการใช้งานนะครับ อันนี้ไปอ่านกันเอาเองเนาะ ตัวหูฟังครับ กล่องเล็กมากเลยนะเนี่ย ภายในกล่องจะมีอันนี้ให้มา ผมคิดว่าน่าจะเป็นสายชาร์จนะครับ โอเค สายชาร์จจริงด้วย ก็เป็นสาย ยู เอส บี A to ยู เอส บี C นะครับ สายสั้นนะ พกง่าย น่าจะประมาณ สิบห้า เซนติเมตรมั้ง ในกล่องก็มีประมาณนี้ มาดูดีไซน์ของหูฟัง iSuper Sound Pro Air กันนะครับ เคสเป็นรูปไข่นะ ขนาดเล็กมากเลย เนี่ยดูวางในมือผมนะ ด้านล่างก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จนะครับ แล้วก็มีปุ่มหนึ่งเอาไว้ pair นี่เปิดมาแบบนี้ ตัวเคสชาร์จนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น pogo pin นั่นแหละ ก็เหมือนหูฟังไร้สายทั่วไปนะ ก็จะชาร์จแบบนี้ หูฟังดีไซน์ก็คล้ายๆ AirPods นะครับ ใช้งานเขาบอกให้ลอกฟิล์มออก ผมลอกออกก่อน มาดูดีไซน์หูฟังแบบชัดๆนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะ ตัวหูฟังเป็นพลาสติก วัสดุก็ธรรมดาธรรมดาแหละ ด้านที่เงาๆตรงนี้สามารถทัชได้นะครับ สามารถแตะสองครั้งเลื่อนเพลง แตะสามครั้งถอยหลังอะไรอย่างเงี้ย แตะรับสายวางสายได้นะครับ อ๋อ ที่เขาไม่มี ear tip แถมมาในกล่อง เพราะว่าหูฟังรุ่นนี้เป็น earbud เนี่ยมันจะไม่มีจุกนะครับให้ดูดีไซน์เนาะเวลาชาร์จก็ใส่ลงไปในนี้ เคสเป็นแม่เหล็กนะครับ วางไปมันก็จะดูดเองอัตโนมัติเลย เนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะมีไฟบอกสถานะด้วยเวลาใส่กลับเข้าไปในเคส ในส่วนของดีไซน์ก็ประมาณนี้แล้วกันก็เดี๋ยวมาลองเชื่อมต่อกันเลยนะครับ ก็บลูทูธแล้วเปิดเคสขึ้นมา โอเคเจอละ iSuper Sound Pro Air กด pair ไปนะครับ อืม เชื่อมต่อเร็วนะ ทีนี้ก็ลองดูแอปพลิเคชัน iSuper Play นะครับ โอเค ขึ้นแล้วนะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วมันก็จะ ขึ้นสถานะบนหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ บอกแบตเตอรี่คงเหลืออะไรอย่างนี้ ทีนี้ในการตั้งค่าเนี่ย ก็จะมีแท็บด้านบนนะ เอา Sound ก่อน ในหน้านี้ก็จะมีให้ปรับใช้หลายฟังก์ชันนะครับ มี Adaptive Sound Effect Default แล้วก็ที่เหลือเป็น อี คิว นะครับ มี Pop Heavy Bass Rock Soft Classic แล้วก็มี Customize นะครับ ให้เราเลื่อนปรับเองได้เลย ก็แล้วแต่ ในส่วนของ Noise Cancelling Mode ก็จะมีโหมด Normal กับโหมด Adaptive นะครับ เป็นฟังก์ชันที่เหมือนกับหูฟังราคาแพงราคาหลายพันเลย แต่รุ่นนี้ประมาณ พันสี่ร้อย เขาก็ใส่มาให้นะ แล้วก็มีปรับความดังของหูซ้ายกับหูขวานะครับ อันนี้สมมุติเพื่อนๆเป็นคนที่หูขวาไม่ค่อยดี ก็อาจจะเลื่อนมาทางขวาเพื่อปรับให้ เสียงของหูฟังด้านขวาดังขึ้น อะไรอย่างนี้ ในส่วนของ Setting ก็จะมีตั้งค่านะครับว่า แตะหนึ่งทีสองทีสามทีเนี่ย ให้ทำ action อะไร ก็มาตั้งค่าได้ ตามนี้เลย มีให้อัปเดตเฟิร์มแวร์ของหูฟังด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้วนะ ตัวแอปก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเสียงผมจะใช้โหมด Default ไปก่อนแล้วกัน มาลองฟังเสียงเพลงกันก่อนว่าในโหมด Default จะเป็นยังไง เกือบลืม มาดูตรงการตั้งค่าบลูทูธนิดนึงนะ ถ้าเรากดเข้าไปดูใน Setting ตรงนี้ จะมีให้ปรับด้วยว่าจะเลือกใช้งาน แอล แดก หรือเปล่า ซึ่งโหมด แอล แดก ถ้ามือถือของเพื่อนๆรองรับนะ โหมดนี้เพลงจะ มี bitrate สูงขึ้น คุณภาพเสียงดีขึ้นนั่นแหละ แต่ว่ามันจะเพิ่ม delay นะครับ ในการฟังเพลงมันไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าเกิดดูวิดีโอหรือเล่นเกมเนี่ย ปากกับเสียงมันอาจจะไม่ตรงกันนะครับ การเปิดใช้งานก็แล้วแต่เลย ว่าเพื่อนๆต้องการฟังแบบไหน delay น้อยเสียงพอใช้ได้ หรือ delay เยอะหน่อยแต่เสียงดีมาก แต่ผมคิดว่าถ้าไม่ได้เปิดฟังเพลงระดับ lossless หรือ High Res ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ โอเค ถัดไปเดี๋ยวเรามาลอง test เสียงของหูฟังรุ่นนี้กันเลยดีกว่า เอาตรงๆนี้ก็เป็นการฟังครั้งแรกของผมเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่า คุณภาพเสียงจะเป็นไง
Fly me to the moon. 何が愛か知らない。だから二人であれにはねはない。夢がか
สำหรับเรื่องเสียงผมค่อนข้างประทับใจเลยนะ soundstage ทำได้ดีกว่าที่คิดไว้มาก ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของหูฟังแบบ earbud อยู่แล้วนะครับสำหรับรายละเอียดเสียงในย่านต่างๆ มาครบถ้วนนะครับ อย่างผมชอบฟังเพลงญี่ปุ่น ใครที่เคยฟังพวก J-Rock J-Pop ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่า แนวทางการเรียบเรียง มันจะมีเสียงเครื่องดนตรีหลายชิ้น ทับซ้อนกัน แต่ iSuper Sound Pro Air ก็สามารถเก็บมาได้ทุกเม็ดนะครับสำหรับย่านเสียงเบสหูฟังตัวนี้ก็ได้ยินชัดเจนนะ มาเป็นลูกอยู่ เบสจะมาเป็นลูกกลมๆนะครับ ไม่ได้เก็บตัวไว ออกแนวนุ่มๆมากกว่า ในเรื่องเสียงผมให้ผ่านนะครับสำหรับหูฟัง iSuper Sound Pro Air เทียบกับราคาแล้วให้สักสี่เต็มห้าได้เลย ทีนี้มาดูเรื่องการใช้งานการควบคุมกันบ้าง มาดูการควบคุมหูฟังรุ่นนี้กันบ้างนะครับ หูฟังรุ่นนี้จะใช้การแตะเพื่อควบคุมนะ อย่างตอนนี้ผมตั้งให้แตะทีหนึ่งเพื่อลดเสียงนะ ฝั่งหูขวาเนี่ยอ่ะผมจะลองแตะดู เห็นนะ มันก็จะลดละ ถ้าแตะสองทีจะหยุดเพลงนะครับ ก็หยุด แตะซ้ำก็เล่นต่อ สำหรับการเปลี่ยนเพลงผมตั้งให้แตะสามทีนะก็เปลี่ยนเพลงได้ หูซ้ายจะเป็นการย้อนเพลงกลับไปเพลงเดิมนะ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ตอบสนองค่อนข้างดีเลย มีข้อสังเกตนิดนึง หูฟังรุ่นนี้ไม่มี wear detection นะครับ ก็คือไม่ว่าเราจะถอดหรือสวมอยู่ เพลงมันก็จะเล่นของมันไปนั่นแหละ แต่ก็พอเข้าใจได้นะครับ เพราะหูฟังตัวนี้มันราคาแค่พันต้นๆเอง เขาคงไม่ได้ใส่เซ็นเซอร์ wear detection เข้ามา ทีนี้ผมจะมาทดสอบระบบตัดเสียงรบกวนของหูฟังรุ่นนี้กัน โดยในขณะที่ผมกำลังฟังเพลงจากเครื่องนี้ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่นเพลงนะครับ ผมจะใช้ iPhone เปิดเสียง Ambient สภาพในร้านอาหารนะ เสียงมันจะประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าหูฟังตัวนี้จะตัดเสียงได้ดีขนาดไหน ก็มาลองเปิดใช้งานดูพูดตามตรงว่า ผมได้ยินเสียงจาก iPhone เท่าเดิมเป๊ะเลยครับ ไม่ได้รู้สึกต่างจากเดิมเลย เดี๋ยวผมจะลองปรับลดเสียงลงก่อน ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงจาก iPhone เลยนะ เดี๋ยวลองถอดหูฟังก่อน อืม ผมก็ไม่รู้จะอธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจยังไงนะ แต่ว่าเสียงตอนนี้ถ้าดังเท่านี้ ระบบตัดเสียงของมันเงียบครับ แต่ถ้าเกิดเพิ่มความดังของเสียงให้ดังกว่าที่เพื่อนๆกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้ มันจะเสียงทะลุเข้ามาเลยทันทีนะครับ เนี่ยถ้าเสียงเท่านี้ได้ยิน ได้ยินเบากว่าปกตินิดเดียว แต่ถ้าเท่านี้พอตัดได้ครับ เงียบอยู่ ถ้าให้ผมสรุปก็คือระบบตัดเสียงรบกวนทำงานได้จริง เพียงแต่ว่ายังสู้กับหูฟังราคาแพงหลายพันไม่ได้นะครับ ถ้าเสียงดังพอสมควรเนี่ยทะลุเลย ตัดเสียงรบกวนไม่ช่วยเลย ผมว่าก็แฟร์ๆตามที่เขาระบุไว้ข้างกล่องแหละครับเนี่ยทำงานได้ที่ระดับเสียงต่ำกว่า ยี่สิบแปด เดซิเบล ถ้าดังกว่า ยี่สิบแปด เดซิเบล ก็คือ ทะลุครับ แต่คือใช้งานได้จริง ผมคิดว่าถ้าเป็นการฟังในออฟฟิศที่เสียงพูดคุยไม่ได้ดังมาก ก็ช่วยได้อยู่ แต่ถ้าไปเดินริมถนนกลางตลาดนัด อะไรพวกนี้พูดตามตรงว่าก็ช่วยไม่ได้นะครับ สุดท้ายผมจะมาทดสอบ Gaming Mode นะครับ ดูว่า delay เป็นยังไงบ้าง ผมก็จะเชื่อมต่อกับเครื่องเกมนะ ที่ผมมีอยู่ เป็น Android นะอันนี้ แล้วก็เปิด Gaming Mode นะครับ โอเค เปิดแล้วอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย ก็เดี๋ยวมา test เกมกัน ว่าเสียงตรงไหม ผมก็จะทดสอบง่ายๆนะครับ ผมเล่น Mario นี่แหละ แล้วดูว่าจังหวะเสียงกระโดดเนี่ย ดึงๆเนี่ย เสียงมัน delay หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองกัน อันนี้เท่าที่ลองไม่ delay เลยนะครับ เสียงตรงอยู่ แล้วถ้าดูวิดีโอล่ะ เดี๋ยวลองดูวิดีโอซะหน่อยแล้วกัน ก็เปิด YouTube เนาะ ดูที่มันแบบเป็นคนคุยกัน เดี๋ยวขอดูอีกสักคลิปนะครับ เท่าที่ลองดูเสียงก็ตรงกับปากอยู่นะครับ ไม่ดีเลย ถือว่าใช้งานได้จริง เดี๋ยวผมขอลองอีกนิดนึงแล้วกัน เอาเคสที่มันแบบค่อนข้าง sensitive เลย ก็เดี๋ยวผมจะลองทดสอบอีกนิดนึงนะ อันนี้เป็นเกม ดี เจ ที่ ถ้าเสียง delay เนี่ยมันจะเล่นยากมาก ค่อนข้าง sensitive เลย เท่าที่ลองใช้เล่นเกม ดี เจ ดูเนี่ย พูดตามตรงว่ายังมีหน่วงนิดนึงนะครับ แต่นี่มันเป็นเคสค่อนข้าง sensitive เป็นพิเศษ แต่ถ้าเพื่อนแค่เอาไปดู Netflix ดู YouTube ผมคิดว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะ ไม่ใช่ปัญหา มาทดสอบไมค์ของหูฟังตัวนี้กันหน่อยดีกว่า เสียงที่เพื่อนๆกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้ เป็นเสียงที่ผมบันทึกโดยใช้ไมค์ของหูฟัง iSuper Sound Pro Air นะครับ เป็นไงกันบ้าง Hello Test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ ฮ่าฮ่าฮ่า
โดยรวมแล้วผมก็ค่อนข้างพึงพอใจกับ iSuper Sound Pro Air นะครับ สำหรับราคา พันต้นๆ กับคุณภาพเสียงที่ได้และฟังก์ชันที่มันให้มา ผมก็ไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าจะมีติดใจอยู่ก็จะมีแค่เรื่องระบบตัดเสียงรบกวนที่ถือว่ายังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ผมก็เข้าใจได้นะครับ ด้วยราคาเท่านี้และเป็นดีไซน์แบบ earbud ด้วย การตัดเสียงรบกวนภายนอกมันสู้แบบ in-ear ไม่ได้อยู่แล้ว สรุปว่าถ้ากำลังมองหาหูฟังไร้สายแบบ earbud อยู่แล้วก็ iSuper Sound Pro Air ผมว่าก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากตัวหนึ่งครับ คุณภาพเสียงไม่ผิดหวังแน่นอน